เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมให้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Cefiro รถหรู VIP ครับแต่ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสวยคุ้มค่าน่าใช้เลยครับ Cefiro สองจุดศูนย์ ปี สองพัน เกียร์ออโต้ รถใช้งานสองระบบนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมัน สีก็สวยเดิมบาง ภายในคอนโซลสวยไม่แตกหักครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบช่วงล่างโอเคครับทางไกลได้สบายเกียร์เปลี่ยนครบเปลี่ยนปกติ ภาษี หกหก นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบครบ มีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับมีเบาะคนขับขาดนิดนึงนะครับตรงไหนก็สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลย สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่เส้นกาญจนาตลิ่งชันนะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ